สวัสดีครับผมจากโรงเรียนอัสสัมชัญครับผมเด็กๆก็เล่นกันได้ดีครับแม้ตอนแรกอาจจะเหนื่อยๆเฉยๆไปหน่อยเพราะว่า รอบนี้รอบ 3 แล้วเราเพิ่งมาเล่นแมตช์แรกซึ่งทีมนี้ก็ผ่านมาตั้งแต่รอบคัดเลือกเขา ก็เป็นทีมที่ดีครับแต่เราก็สามารถ เอาชนะเขาได้ครับโอ้ทีมต่างจังหวัดเก่งมากครับผมดูถ่ายทอดตลอดครับเราก็ติดตามช่องมันเป็นกีฬาที่ เด็กต้องได้เล่นนะครับสำหรับ7สีเพราะว่ามันทุกอย่าง fever การจัดการมันชักชวนให้เราอยากจะเล่นนะครับแต่ด้วยอัสสัมชัญมีภารกิจ จตุรมิตรปลายปีนี้เราเลยไม่สามารถใช้เด็กชุดใหญ่ของเรามาเล่นได้ก็เลยใช้น้องๆที่ได้แชมป์กรมพละ 16 ปีกมาเล่นก็น้องๆก็สามารถเล่นได้ดีครับเราก็น้องๆทุกคนก็มีความมุ่งมั่นซ้อมอยากจะเล่นรายการนี้อยากจะเป็นแชมป์ถือว่าจะยากแต่เราก็หวังลึกๆว่าเราอยากจะเป็นแชมป์
ช่วยกันเล่นได้เต็มที่ครับ แต่ว่าอาจจะเป็นแมตช์แรกด้วยครับ แล้วก็ยังไม่คุ้นชินกับสนามเท่าไหร่ครับ
นี่ก็ตื่นเต้นครับ เกมแรกครับ ก็เป็นแมตช์แรกครับก็ยากครับ แมตช์แรกมันยากเสมอครับ ก็ขอให้จับมือกันไว้ครับแล้วไปแชมป์ด้วยกันครับ
ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ ไม่คุ้นชินกับสนามเท่าไหร่ครับ แมตช์หน้าก็อยากชนะไปเรื่อยครับ จนเป็นทีมวางเหมือนเดิมครับ
ขอบคุณรุ่นพี่ปีก่อนๆครับผมที่เขาทำเต็มที่และทำให้พวกผมได้เล่นในรอบลึกๆเลยครับไม่ต้องเหนื่อยตั้งแต่รอบแรกครับผมก็ขอบคุณมากครับ
ครับก็มาเชียร์กันเยอะๆครับ ทำให้มีสนุกมีกำลังใจมากขึ้นครับ
ระวังตัวให้ดีๆนะครับ เจริญกรุงไม่หมูนะครับ